มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้ฝนถล่มหนัก กรมอุตุเตือนวันนี้ ฝน หกสิบเอ็ด จังหวัด ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมกำลังแรง เข้าพาดผ่านทางภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้าปกคลุมบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เข้าพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มในระยะนี้ไว้ด้วย อันหนึ่งนะคะ พายุโซนร้อนโนรูบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศฟิลิปปินส์ลงสู่ทะเลจีนใต้ในตอนกลาง ในวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กันยายน และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ในช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันนี้ไปจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ลำพูน ลำปาง สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดหนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ภาคกลางนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละเจ็ดสิบ ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี ชลบุรี แล้วก็จังหวัดตราดค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็นราธิวาส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง สตูล พังงา และภูเก็ตค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมานะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ